เสร็จสิ้นไปแล้วนะคะกับการแปลงโฉมแลนด์มาร์คของกรุงเทพมหานครที่บริเวณทางรถไฟฟ้าที่แยกปทุมวันค่ะ จุดนี้นะคะใน Social Media ก็มีการแสดงความคิดเห็นหลากหลายค่ะ ว่าเห็นด้วยกับการออกแบบป้ายดีไซน์ใหม่ว่ามีความสวยงาม ขณะที่อีกฝ่ายหนึ่งก็บอกว่าป้ายเก่าดีกว่าค่ะ มีการพูดถึงอย่างมากในสื่อโซเชียลนะคะ เกี่ยวกับการออกแบบป้ายกรุงเทพมหานครบนรางรถไฟฟ้าที่บริเวณแยกปทุมวันค่ะ ซึ่งจุดนี้เปรียบเสมือนแลนด์มาร์คของกรุงเทพมหานคร เพราะเป็นจุดที่ชาวไทยและชาวต่างชาติต่างนิยมมาถ่ายรูปเมื่อเดินทางมาเที่ยวกรุงเทพค่ะ โดยเราได้ไปสอบถามความคิดเห็นส่วนหนึ่งของประชาชนที่เดินทางมาถ่ายรูปตรงจุดนี้ ก็มีความคิดเห็นว่าป้ายใหม่ที่มีการเปลี่ยนแปลงนั้นมีความสวยงามและสดใสรวมถึงมีเอกลักษณ์ดีค่ะ ขออนุญาตสอบถามค่ะ ว่ามีความคิดเห็นยังไงกับป้ายแลนด์มาร์คกรุงเทพมหานครที่แยกปทุมวันบ้างคะ
อ๋อ ก็ เอ่อ ก็สวยดีครับ ก็ดู เอ่อ แปลกตาดี สีสันสดใสดี เข้ากับตัว
อืม
เอ่อ ธีมพื้นดีครับ
อ๋อแสดงว่าส่วนตัวชอบป้ายใหม่มากกว่าป้ายเก่า
ครับ
อืมมีข้อเสนอแนะอะไรเพิ่มเติมไหมคะหรืออยากให้ติดอย่างนี้ไปทุกสถานีหรือว่ามีการปรับปรุงอีกหรือยังไงเอ่ย
ก็ เอ่อ ดูแล้วก็โอเคแล้วนะครับ
อืมโอเคโอเคแล้ว
ครับ
ชอบเห็นเลยมาถ่ายรูปใช่ไหมคะ
<chuckles> ครับ
ขณะที่ความคิดเห็นอีกส่วนหนึ่งของประชาชนนะคะกลับมองว่าป้ายเดิมกลับแสดงออกถึงความเป็นกรุงเทพมหานครมากกว่าและอยากให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องมาทำการซ่อมแซมบูรณะป้ายเดิมให้ดีขึ้นมากกว่ามีการเปลี่ยนป้ายใหม่ค่ะน้องมีความคิดเห็นยังไงกับป้ายกรุงเทพตอนนี้คะที่เขากำลังเปลี่ยนสวยไหมหรือไม่สวยหรือมีอะไรอยากจะเสนอแนะบ้าง
อืม หนูว่าด้านนี้น่าจะสวยกว่าค่ะ มันรู้สึกแบบมันเหมือนแบบ art art แล้วมันแบบธรรมชาติดี มันไม่เหมือนแบบอันด้านนู้นมันน่าจะแบบสกรีนเอาหรือเปล่าคะ
อืม
ใช่หนูว่ามันแบบสกรีนเอาหนูสำหรับส่วนตัวหนูอาจจะไม่ชอบ
อ๋อคือป้ายเดิมสวยกว่า
แต่ว่าฝั่งหนูก็ดีนะคะ มันเห็นแล้วแต่มันก็เห็นรถไฟฟ้าด้วย
อ๋องั้นแสดงว่าถึงแม้ว่าป้ายนี้จะมีการซีดลงถ้าจะมีการบูรณะใหม่ก็ขอให้บูรณะเหมือนของเดิม
ใช่ค่ะ
ซึ่งจากการสังเกตนะคะจะพบว่าป้ายฝั่งหอศิลปวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานครได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวมากกว่าอีกฝั่งค่ะเนื่องจากฝั่งนี้อยู่ต่ำสามารถมองเห็นได้ชัดเจนและฝั่งนี้นะคะยังคงเป็นป้ายเดิมนะคะที่เจ้าหน้าที่เตรียมที่จะเข้ามาทำการเปลี่ยนแปลงเป็นป้ายใหม่ในช่วงค่ำวันนี้ค่ะ